คือทุกคนเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหมครับ เพื่อนที่เอาแต่ใจ เพื่อนที่ไม่ทำอะไรตามใจมัน มันก็จะหงุดหงิดใส่หรืองอนใส่ ใช่ครับ ผมมี แต่ผมก็ตัดเพื่อนมันไปแล้ว ผมจะมาบอกเรื่องราวที่ผมนั้นมีกับมัน เรื่องที่ผมมีกับมันมันมีแต่เรื่องแย่ๆ แต่บางครั้งก็ดีอยู่ แต่นั่นเป็นส่วนน้อย แต่เรื่องแย่ๆนั้นมันก็มีเยอะกว่าอยู่ดี คือไอ้คนนี้มันผมไม่เปิดเผยชื่อนะครับ แต่ผมนั้นจะตั้งชื่อเองแล้วกัน ผมจะเรียกมันว่าบ๊อบแล้วกัน คือบ๊อบมันโคตรที่จะปัญญาอ่อน มันตอนเล่น Forsaken กับมัน มันบอกว่ามันสนใจแต่เพลง แต่ตอนที่ผมนั้นไม่ยอมปล่อยให้มันชนะ มันก็จะร้องใส่ผม มันก็จะบอกว่า เอ้ย ทำไมมึงไม่ปล่อยกูชนะวะ เออ กูแพ้เพราะมึงเลย โอ้โอ้ ดูที่ตอนนั้นมันมีคนเยอะมาก แล้วมันก็ มันนั้นเป็นคนที่โกรธง่ายชิบหาย ขั้นที่บอกว่ากูจะไปฮิวทูไทม์ตัวนั้นแหละ มันพูดงี้หลายครั้งมาก จนผมนั้นก็รำคาญมันบางครั้ง จนผมนั้น แต่ได้ไปถามคนที่โรงเรียนว่าควรจะตัดเพื่อนมันไหม คนกับโรงเรียนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันกันทุกคนที่ผมไปถาม คือตัดแม่งเลยมันไม่มีเหตุผล มันพูดอะไรไม่มีเหตุผลสักอย่าง ซึ่งตอนแรกผมก็คิดแบบนั้น ซึ่งใช่ ตอนสุดท้ายนั้น ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนเดิม เพราะว่า เพราะว่าไอ้บอบนั้นมัน มันปัญญาอ่อนอะ มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มันแม่งเหตุผลมีไม่กี่อย่างอะ อย่างแรกเลยเหตุผลที่มันมีในช่วงแรกก็คือ ไอ้คนนั้นมันใช้โปรมันจะมีเหตุผลอยู่ แต่บางครั้งนะครับ นี่ผมบอกตรงๆเลย มันก็ใช้โปรครับ มันใช้สคริปต์ แต่สคริปต์มันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอาเปรียบเท่าไหร่ มันก็แค่เปลี่ยนโมเดลของตัว Roblox ให้ ให้มีเอ่อ บางอย่างที่ผู้ชายเขาชอบกัน แล้วก็มันก็ใช้สคริปต์ในทางที่ผิดอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือมันเล่น Bucket มันเล่น เอส ที Bucket Battlefront แล้วใช้สคริปต์ในการคูณสอง Mastery ซึ่งมันเอาเปรียบมากๆเลย เพราะว่าคูณสอง Mastery เนี่ย คือคุณต้องซื้อ game pass เท่านั้นครับ แต่แค่ไอ้นี่อ่ะ หรือ เอ้ยจริงๆ คูณสอง Mastery มัน มันซื้อในร้านค้าก็ได้นี่หว่า เออใช่ แต่มันใช้สคริปต์ในการใช้เอา ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ผมรับไม่ได้เว้ย เพราะมันดูเอาเปรียบคนอื่นจนเกินไป แถมมันก็อิจฉาคนง่ายด้วย แค่ผมนั้น เออมีเงินเยอะกว่ามันใน Forsaken มันก็ report ผมแล้วว่าข้อหาโกง เอาง่ายๆคือมันอิจฉาคนง่าย เห็นแก่ตัวด้วย มันไม่เห็นอะไรนอกจากตัวมันเอง แต่บางครั้งก็เห็นตัวเห็นใจคนอื่นอยู่ แต่มันเป็น ส่วนน้อยมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ผมก็มาเล่า เพราะถ้าเกิดคุณนั้นมีเพื่อนที่แบบนี้ก็แนะนำให้ตัดไปเลยครับ